สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ดนะคะคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม พอดีพี่สาวเพิ่นเอ่อโทรมาจากรังสิตค่ะ เพิ่นอยากแบ่งปันหลักร้อยเด้อค่ะ เพิ่นอยากแบ่งปันหลักร้อย เพิ่นว่าเลขหลักร้อยเพิ่นได้มาอ่าปีที่แล้วปีหกหกหลุดงวดเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้ำเชียกะเอ่อยังบ่ทันได้เห็นเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้เห็นนำเพิ่นเอ่อเห็นน้ำเชียเห็นว่าเลขน้อยโต เลขมีสองโตค่ะหลักร้อยก็เลยนำเสนอเลยค่ะ เดี๋ยวคันมันเข้ามาก็จะมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟัง เพิ่นก็สิว่าเสียโอกาสเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขหลักร้อยมีสองโตค่ะ ปีหกหกหลุดงวดเดียวค่ะ ปีหกหกหลุดงวดเดียว ปีนี้ยังไม่หลุดค่ะ ลองเบิงพิจารณาเบิงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่างวดน้ำเชียก็ยังบ่ทันเห็นนำเพิ่นค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขหลักร้อยของพี่สาวจากรังสิตน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันอยู่รังสิตบ่ค่ะ
จ้า อยู่รังสิตจ้า
ค่ะ อันใกล้กับน้ำเชียบ่สมัยก่อนค่ะ
อยู่บ่ไกลกันเด้อจ้า
อืมค่ะ
จ้า
อันว่าจั่งใดก็ค่ะหลักร้อยคือว่าเดินดีแท้ค่ะ
หลักร้อยปีกายนี่หลุดเทื่อเดียวจ้า
อืม เป็นสูตรของเจ้าของหรือว่าจั่งใดค่ะ
บ่ค่ะ หลวงนาเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเฮ็ดให้มา
โอ
มา มาแล่นจ้า
้ ค่ะ
จริงๆแล้วเพิ่นเพิ่นตั้งใจเพิ่นว่า ไอ้เอาไปแล่นเพราะว่าเลขสูตรเพิ่นอ่า มันมันหลุดยากว่าซั่นค่ะก็เลยเอาเอามาแล่นเบิ่ง
โอ้กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะแต่ว่ามันแต่มันเป็นหลักร้อยอะจ้ะมันบ่ไปหลักอื่นเลยว่าซั่น
อืม สูตรหลักร้อยมีมีจักโตค่ะ
สองค่ะ
มีสองตัวค่ะ แต่ว่าอันย้อนให้น้ำเชียได้งวดใดแหน่ค่ะ คันสิไปย้อนหมดปี
เอา
ปีว่างหั้นก็
มันบ่ไหวจ้ะ
บ่
เอ๊ะ เอาสามสิบธันวาล่ะเนาะจ้ะเอาเอาใกล้ๆนี่ล่ะ
ได้ได้ค่ะ
จ้ะ สาม
สามสิบธันวาค่ะ
ค่ะสามสิบธันวาได้ห้ากับหกค่ะ
ได้ห้ากับหกเลขออกห้าสี่สี่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ สิบเจ็ดมกราค่ะ
ได้สี่กับเก้าค่ะ
ค่ะ เลขออกเก้าเจ็ดเก้าค่ะ เขาเก่าค่ะ หนึ่งกุมภาค่ะ
หนึ่งกุมภาได้เก้ากับศูนย์จ้า
เก้ากับศูนย์ติดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเลขออกศูนย์หกสามค่ะ สิบหกค่ะล่าสุดเลยค่ะบัดนี้
สิบหกได้สามกับสี่จ้า
สามกับสี่ล่าสุดๆเลยค่ะบัดนี้ <laughs> ค่ะ
วันนี้วันนี้ได้อ่าสี่กับหกจ้า
สี่กับหกค่ะท่านผู้ชม ค่ะสี่กับหกหวยออก
ค่ะเพิ่นค่ะเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นไปที่หกด้วยจ้า
เน้นไปที่หกหวยออกเด้อค่ะหกเก้าเก้า <laughs> อันนี้ก็ว่าไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขมันมักสิมาเก่าที่ช่วงนี้เนาะค่ะ
จ้า ช่วงนี้เก้าเดินดีค่ะ ขายดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่กับหกค่ะท่านผู้ชมเน้นหกค่ะ เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะ พี่สาวเพิ่นโทรมาจากรังสิตค่ะ
ค่ะ
อันเพิ่นได้นำหลวงน้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้าหลวงนาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ
อืมหลวงน้าเพิ่นเฮ็ดให้ค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะหลวงน้าค่ะ ขอบคุณพี่สาวใจดีจากรังสิตพร้อมค่ะ เอางวดนี้เป็นงวดแรก
จ้า
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้อัดดอกค่ะ เพิ่นอยากอายค่ะ <laughs> น้ำเชียร์ก็อยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ยินเสียงเพิ่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็สิติดตาม
วันนี้ก็มันหมานไปนำกันเนาะจ้า
ค่ะ โอ้ ถ้าเราบ่ได้สองตัวก็เอาไปวิ่งก็ได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ เพราะว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นถ้าตีเป็นหลักร้อยนี่มันหลุดยากแล้วเอาไปเอาไปแล่นโลดว่าซั่นเพิ่นว่านะจ้าก็เลยเฮ็ดก็ตั้งแต่แล่นมาก็ยังบ่ทันหลุดนะจ้าแต่ว่าช่วงก่อนเพิ่นว่าปีปีกายนี่หลุดงวดเดียวเด้ลองเอาไปเบิ่งอะค่ะเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นเป็นพี่น้องกันเนาะค่ะเพิ่นก็เว้าแบบนี้
อืม อืม ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ปีที่แล้วหลุดหนึ่งงวดค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าน้ำเชียร์สิบอก อ่า พี่สาวเพิ่นย้อนไปตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราหกสิบหกก็หลายโพดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาเอาช่วงนี้จ่อๆกันเนาะค่ะ โอ้ หกกับสี่ค่ะ อันกินข้าวแลงกับหยังน้อค่ะ
โอ้ ได้กับข้าวให้ให้คนป่วยอะจ้า
<laughs> โอ้ ค่ะ ผู้ใดเป็นหยังค่ะ
ค่ะแฟนเพิ่นเพิ่นบ่สำบายจ้าเพิ่นเอ่อตอนนี้ก็เป็นโรคไตเนาะค่ะฟอกไตอาทิตย์ละสามมื้อจ้า
อืม โอ้ หายไวๆเด้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันเป็นจั่งใดค่ะ ทางพู้นฝนตกบ่ค่ะ
อ่ะบ่ตกจ้ามีแต่ครึ้มค่ะ
โอ้ ค่ะ เจริญ เจริญขึ้นกว่าเก่าบ่ค่ะ ตลาดหมู่นั้นค่ะ <laughs> คิดฮอดอยู่เดะค่ะ
ตลาดรังสิตตลาดสองร้อยปีจ้า
แม่นแม่นอยู่ค่ะ นำเชียร์ก็คิดฮอดอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหม้องกินก็หลายเนาะค่ะ
ค่ะ
เอ้า บัดนี้เดี๋ยวน้ำเชียร์จะติดตามไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะปีกะ
ค่ะ
จั่งใดก็อย่าอย่าเพิ่งไอ้หนักหลายเลยค่ะ เพราะว่าหวยสัญจร
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ติดเรื่องหวยสัญจรนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาทางใดเนาะถ้าจะมาตามสูตรเก่าเรานี่ก็มันก็พอได้อยู่จ้าได้เงินอยู่
แม่นๆค่ะ
<laughs>
โอ้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
อันเดี๋ยวนะค่ะ อันน้ำเชี่ยลืมถามว่า
ค่ะ
อั่น อันหลวงหลวงพี่เพิ่นนี่สิมีสามตัวให้จักเที่ยบ่ค่ะ
สามตัวเพิ่นเพิ่นว่ามันมันบ่ค่อยเข้าค่ะเพิ่น
โอ
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าหลักร้อยนี่มันสิมันสิอยู่มันสิอยู่อยู่โตเลยอะจ้ะสมมุติเราตามหลักร้อยเพิ่นเบิดปีนี่เราหลุดแค่งวดหรือสองงวดมันก็ยังได้ยังมีกับกำไรหลายอยู่จ้ะเพิ่นว่า
้ อืม เอาไปวิ่งเอานำเนาะค่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
ค่ะ เอ้า น้ำเชี่ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ ก็คือเพิ่นว่าหั้นล่ะค่ะ หวยสัญจรค่ะ อันใดก็เกิดขึ้นได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หวยสัญจรที่สงขลาเนาะค่ะ อ่า หวยสัญจรที่สงขลาเลขสามตัวน้ำเชี่ยก็ถามเพิ่นว่าหั้นเพิ่นก็ว่า อ่าหลวงนาเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าแต่หลักร้อยเอาไปวิ่งเอาค่ะ เป็นตาน่าติดตามอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิลองติดตามเบิ่งแต่ว่างวดนี้นี่ให้เบิ่งไปก่อนค่ะ น้ำเชี่ยก็เพิ่งเห็นคือกันค่ะ ให้เบิ่งไปก่อนค่ะ อ่า เที่ย อ่าพลิกล็อกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นหวยสัญจร เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็บ่ค่อยอยากลงทุนปานใดค่ะงวดนี้ค่ะบ่ค่อยอยากลงทุนค่ะ เบิ่งไปก่อนค่ะท่านผู้ชมหกกับสี่เนาะค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นก็ว่าหลุดงวดเดียวค่ะ เลขหลักร้อยค่ะ หลุดงวดเดียวค่ะ โอ้ ถ้าได้แบบนี้ให้ เอฟ ซี ทุกงวดคือจะดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขหลักร้อยมีสองตัวค่ะ หายากที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยมีสองตัวค่ะป๊าด ปีที่แล้วหลุดงวดเดียว สุดยอดดีค่ะท่านผู้ชมถ้าแม่นจริงเนาะค่ะ งวดเดียวค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะโทรมาเพิ่นก็บ่กล้าโทรมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาจั่งใดก็เบิ่งไปก่อนค่ะ เพราะว่าหวยสัญจรสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ